ชุมไหม เอาไม่ให้คนประชุมแล้วมันจะ รู้ไหมเนี่ย ครับแต่ที่ห้องมาประชุมนี่เพราะว่า เปิ่นสั่งมาจากกรมตำรวจนี่มาเอาอีนี่เกิดเดียวยังไม่ถึงเลย เปิ่นสั่งมาว่าจัดระเบียบเรื่องร้านวิดีโอเกม ร้านอาหารสามร้านมาเนี่ยนะ มีมีกี่คนนั่นหรอเอาละ ลงพระไข่ลงพระ สบายแพ้
สบายใจ
แล้วอีกคนอ่ะ นะ เพราะมันจะเกี่ยวมันจะเกี่ยวถึงสองอย่างร้านเกม กับร้าน ไอ้ร้านอาหารเนี่ยนะเพราะเขามีแค่สามสี่มันคงแบบใจยุ่งยาก คงแบบใจเวลาเหมือนเลย เอาเอาร้านอาหารก่อนเนาะมันง่ายเนาะ เนี่ยร้านอาหารนี่คงจะเขาประชุมมันแล้วก็สาม เจอสามร้านเขาจะบอกมันนี่แล้วเขาไปตรวจเขาจะบอกทุกวันอยู่แล้วใช่ปะที่ว่าห้ามละออนเข้า พวกพระนี่ตำรวจนะกับเมาเหล้าเข้าไปกำปืนนะ เขาสั่งห้ามตำรวจเข้าไป ในนอกเครื่องแบบกับพกปืนเข้าไป บ่ได้